สวัสดีครับป๊อกสวัสดีครับจิรายุครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่หมากครับ สวัสดีครับพี่หมากครับ
ครับผม
มาครับ
ป๊อกโกสวิทนี่ผู้รักษาประตูนะครับ
เอาไปทีละคน
แล้ว ไม่เอามาปีใหม่ขึ้นมาด้วยปีใหม่ขึ้นมาด้วย
วันใหม่พออย่าให้ถึงกับปีเลยเอาแค่วันพอ
ก่อนอื่น ถาม บอยก่อนบอยชอบสีอะไรครับ
มาลูก
ชอบสีชมพูครับผม
อ้าว
เดี๋ยวเริ่มทีละคู่นะครับเริ่มที่คู่ผู้รักษาประตู
ส่วนตัว
ป๊อกกับพึกแต่ใครไม่มาก็
อ่ะฮะ
คนหนึ่งจับได้สีไหนอีกคนก็
โอเค
อีกคนนึงเป็นอีกสีหนึ่งทันที
คืออยู่สีนี้ไปเลยครับ
ค่ะ
ป๊อกโกสวิทนี่
ก่อนนะคะ
ป๊อกกอสวิทครับ
ป๊อกมองหน้าผู้จัดการทีมแล้วกัปตันเนี่ยอยากอยู่สีอะไร อ่าฮะ
อยากอยู่สีเขียวครับผม
ถูกต้อง
เพราะอะไรครับ ให้เหตุผลนิดนึง
อนาคตไกล
ปีที่แล้วอยู่กับพี่อาร์มผมก็แพ้ครับ
โอ้พี่อาร์ม
อ๋อสา
ป๊อกอย่าไปยึดติดเรื่องอดีตดิ
นี่มันปีใหม่แล้วนี่มันปีใหม่แล้วให้โอกาสพี่อาร์มหน่อย
เหตุที่ป๊อกแพ้นี่ ไม่ใช่อะไรเลยครับ
ทำไมคะ
เขามีดีที่รูปร่างอย่างเดียวแต่ฝีมือไม่มีเลยครับผม
โอ้ยแฟนคลับเขาเยอะ
ปรามาส
เขาได้โชว์
เอาละค่ะป๊อกลองดูซิจะได้สมใจหรือเปล่า
จับเลยครับ
ป๊อกอยู่กับพี่สีเขียวเท่านั้น
จับเลยจ้ะ สี
โชว์
ถ้าเขา
โชว์โ
ป๊อก
ป๊อกไม่ต้องเสียใจ
ไม่น่าเชื่อครับ
ป๊อกสงสาร
อ้
ป๊อกไม่ต้อง
กลับไป
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะแพ้อีกปีนึงอีกแล้วอ่ะ
เสียใจ ไม่เป็นไร
ชีวิตป๊อกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ป๊อกแพ้กับพี่มา 2 ปีแล้ว
คุณป๊อกอยู่สีชมพูแสดงว่า
อย่างที่บอก เดี๋ยวนะ อีกฝ่ายหนึ่งคือได้ใครได้คุณ
คุณพลึก
อีกไปเรื่อง
พลึก
พึก
นาน
ทีมเราเนี่ยหน้าตาล้วน
เพิ่งจะอยู่สีเขียว
ค่ะ
ๆเชื่อเลยปีนี้ชนะ
ผมไม่อยากจะบอกว่าวันนี้ที่พึกไม่มาเพราะอะไรรู้ไหมใครทราบไหม
ครับผม
เพราะอะไรฮะ
ยังไงครับ
เขาเอาตอนนี้เขาเอามือเขาที่ไปทากาวอยู่ฮะตอนนี้
ให้เป็นมือกาว
จะได้เหนียว
ตั้งแต่วันนี้เลยเป็นต้นไปเป็นอันรู้กันว่าพี่พฤกษ์อยู่ทางสีเขียวนะคะ
ใช่ ครับผม
ครับผม
คู่ต่อไป
คุณบอย
ตกลงทีมผมเนี่ยไม่มีใครมาเลยใช่ไหมครับ
มา
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวได้
บอยกับมาริโอนะครับคู่นี้
ปกรณ์กับมาริโอครับผมวันใหม่ครับสวัสดีครับครับผมครับผม
สวัสดีค่ะลูก
ปีใหม่จับให้พี่บอยเลย
ครับผม
อ้าว
พี่ใหม่ดูให้วันใหม่ดูเลยลูก
วันใหม่ก็เลือกสีเลยนะ
เขาเห็นอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เห็น
ครับผม
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรทั้งนั้นมันไหนบอก
แล้วก็หยิบสีเขียวมา
หยิบสีที่ชอบ
น้องก็หยิบเขารู้เลยว่าสีไหนจะชนะน้องก็หยิบ
บอยปกรณ์สีเขียว นั่นก็เท่ากับว่ามาริโอเมาเลอร์
สีชมพู
เห็นไหม โทษครับผมไม่ได้ยินสีชมพูได้ใครนะครับผม
มาริโอเมาเลอร์
ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวนะ
โอ้โหทีมเราใช้ได้
ภาพมันเหมือนมันย้อนอดีตยังไงก็ไม่รู้
มันซ้ำๆใช่ไหมมันคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อ่ะต่อไปเอาหมากปรินก่อนแล้วกันนะหมากปรินคู่กับ
อ่ะคู่ต่อไป
ครับผม
เคนภูมิภูมิ
สวัสดีครับเฟรนครับ
ดูสิ
ครับ
หมากจะได้สีอะไร
หมากปริญชอบสองสีสีอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ถ้าหน้าตาดีอยู่สีชมพูนะครับผม
จับเลยจ้ะ
มั่นใจป่ะ
มา
จะได้สีอะไรนะครับลุ้นกัน
สี
สี
เขียว
อ่ะเธอ
ไปประกอบมา
จด จำด้วย
มาเลยมาเลยน้องรักรับเสื้ออะไรครับ
แล้วทางผมเป็นใครทางผมเป็นใคร
ทางพี่นี่ก็ไม่ใช่น้อยหน้ากันเคนภูมิ
เป็นเมื่อกี้
นภู
เคนภู
เมื่อกี้คือวันใหม่เขาบอกว่าที่เขาหยิบสีเขียวให้อ่ะเพราะว่า
สีชมพู ค่ะ
สีชมพูอ่ะมันสีผู้หญิงเขาบอกอย่างนี้
อ๋อวันใหม่บอกกัน
วันใหม่เป็นเด็กผู้ชายเหรอลูก
วันใหม่เดี๋ยวลูกวันใหม่มีแฟนไปแล้วนะลูก
ทางทีมงานเดี๋ยวช่วยจัดกระโปรงให้กับทีมสีชมพูด้วยนะ
เดี๋ยวต้องถามหมากนิดหนึ่งปีที่แล้วอยู่ฝ่ายแพ้หรือชนะครับ สี แพ้ครับ
ชนะ
ชนะเหรอครับ
ชนะสีน้ำเงิน
ชนะ
นะ
เอาสติไปไว้ไหนวะเนี่ย
เราอยู่ทีมเดียวกัน
อ๋อชนะปีแล้วชนะ
ใช่
อ๋อ อ่ะปีนี้ก็คงจะได้แพ้บ้าง
ถูกต้อง
ใช่ไหมอ้าวเดี๋ยว
เฮ้ย
ชนะใช่
อีกหนึ่งคู่นะคะ
ครับผม
เจมส์จิกับณเดชน์คุกิมิยะ
ครับผมอันนี้เจมส์จิและก็ณเดชน์นะครับจะยืนคู่กันอยู่
โอ้ยไอ้นรกถอยไปไกลๆเจมส์จิจับเลยค่ะลูก
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เจมส์จะจับสีอะไร
จับเลยค่ะ
ก่อนจับก็ทักทายแฟนๆหน่อยดิมีเขียนป้ายเจมส์
ครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับ
อ๋อ
เห็นไหมไม่ธรรมดาด้วยพอเจมส์จิทักปุ๊บรถไฟฟ้าหยุดเลยเห็นไหมเนี่ย
เขาจอดสถานี
เขาจอดพอดี
เขาหยุดจอดสถานีอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะ
อ่ะ
เจมส์จิล้วงเลยครับ
เขียวหรือชมพู
เจมส์จิได้อะไร
ตัวเลข
สีเขียวแน่นอน
ออกมาเป็นสี
สี
โอ้ยทางเราหลอกมันดีใจจริง นะ พี่อาร์ไม่ต้องอะไรถ้าพี่ได้นะเดชน์คุกิมิยะ
เจมส์ครับพี่จะบอกเจมส์ว่าปีนี้เจมส์จะได้ลิ้มรสชัยชนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ
หลังจากแพ้มาหลายปีเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โหสีเขียว
นี่ขนาด3คนนั่งเรียงกันเนี่ยนะครับผมโอ้โห
นี่พูดตรงๆนะ ทางเราทางหนูเริ่มหวั่นไหวมาทางสีเขียวแล้วนะตอนเนี้ย
ออกสตาร์ทก็ด
เห็นไหม
โอ้มันดูมีกำลังใจโอ้
ูจะเป็นต่อเยอะแล้วนะเนี่ยสตาร์ทก็ดูเป็นต่อเยอะแล้ว
ใจเย็นๆเพราะฝั่งสีชมพูณเดชน์ก็มาอยู่นี่แต่วันนี้ไม่ได้มาเท่านั้นเอง
อ๋อยังไม่ปรากฏเห็นแต่คิงยืนอยู่เราก็เลยท้อแท้ดูไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อโอเค
วันนี้นะคะมีนักแสดงติดภารกิจมาไม่ได้หลายท่านถ้าเกิดเราประกาศคู่ไหนไปแล้วไม่ได้มาเดี๋ยวเราจะมีน้องแมทแล้วก็น้องครีมเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนจับแทนศิลปินท่านนั้น
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
เอาล่ะอีก4คู่ต่อไปนะคะคุณสมาร์ทกฤษดาและคุณอั๋นวิทยาคุณโอมอัจฉาและคุณป๋อธนวุฒิคุณอาร์ตประสุทธิ์และคุณเฟิร์สเอกพงศ์คุณเต้ยพงศกรและคุณเด่นคุณงามเนตรค่ะ
มาแล้ว
นี่เราประกาศให้ทราบชื่อทราบคู่กันก่อนว่าพอฟัดพอเหวี่ยงแต่ว่า
ครับผม
นี่ครับอาร์ตสวัสดีเต้ย
ค่ะค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาขอเชิญน้องแม็กกับน้องครีมนะคะ
ค่ะน้องแม็กจะจับแทนคุณสมาร์ทนะคะแล้วก็น้องครีมจะจับแทนคุณโอมอัชชาค่ะ
ค่ะ
ฝั่งนู้นเลยจ้า
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ท่านเชิญครับ
แม็กเชิญตรงนี้ก็ได้ลูกแม็กไป
น้องครีมนะจ๊ะน้องครีม
ครีมค่ะครีม
แม็กจะจับแทน
ถ้าครีมไม่แม็กจะจับแทนสมาร์ท
สมาร์ท
สมาร์ทกับอั๋นวิทยา
คือแม็กจับได้อะไรก็เป็นการว่าแทน
สมาร์ท
สมาร์ทอีกคนหนึ่งก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าน้องครีมไม่ขึ้นมาเดี๋ยวให้พี่พุทธจับ
มา
มา
แล้วมา
แล้ว
โอเคสวัสดีค่ะลูกพรีมตรงนี้นะคะ พรีมจะจับแทนโอมอัชชานะคะเราจะเริ่มจากสมาร์ทก่อนนะคะพี่แมทเดี๋ยว เดี๋ยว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 อะไร อะไร
สีชมพู
นี่คือเธอใจเธอคือเธอเบี่ยงมาทางสีชมพูแล้วเหรอ
ใช่ เชียร์สีหรือเชียร์ใคร พี่เกมมาลินทร์
เกมบรินทร์ เธอรู้ได้ไงเขาอยู่สีชมพูเขาอยู่สีเขียวนะ เออเธอไม่น่าจะรีบตัดใจอ่ะนี่คือสมาร์ทกฤษดา
สมาร์ท
สมาร์ทจะได้สี เขียวสมาร์ทได้สีเขียวนั่นหมายความว่าทางฝั่งสีชมพูของพี่ก็คืออัดวิทยา
อันวิทยานะครับ
นะคะอ่ะ
ก็สรุปว่าทีมผมที่ไม่มาวันนี้มีณเดชน์คูกิมิยะ
ค่ะ
มาริโอเมาเลอร์
ค่ะ
อันวิทยา
ใช่ค่ะ
ครับผม
พี่จดจำไว้ในใจนะคะ
เคนภูภู
เคนภูภู
ครับ
โอเคอ่ะ
ทีมผมหล่อๆทั้งนั้นเลยนะพูดถึงอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ก็ไม่แพ้
สแตนที่ผม3คนนี่ก็กินขาดแล้ว
ก็ไม่แพ้กันไม่แพ้กันอ่ะคู่ต่อไปน้องพรีมค่ะน้องพรีมจับให้พี่โอมอัชชานะคะเชิญค่ะน้องพรีม
ครับผม
เชิญครับน้องพิมครับ
แล้วพิมพ์อย่าไปกลัวพี่โบ๊ทสิครับเขาไม่กัดครับผมเอามือลูบหัวเล่นได้ครับ
สีเขียว
แล้วอ่ะสีเขียวแล้วพี่โอมอัชชาอยู่สีเขียวนั่นแปลว่า พี่
ป๋อ
พี่ ค่อนข้างแก่นะคะพี่ป๋อณัฐวุฒินะ
ผมชอบ
โอ้โห
คุณป๋อเนี่ย
ปัญหานะ
คุณพุดเดิ้ล
ยังไง
ในเรื่องเกมนี่เขาดีมากช่วงหลังนี่อย่าลืมเขาเลี้ยงลูกตลอดเลย
โอ้โห
เฮ้ยเป็นคนละแบบแล้วเขาเลี้ยงลูกเขาเองไม่เกี่ยวกับลูกฟุตบอล
ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเหรอ
ครับผม
เหนื่อยมากก็ขอให้เตรียมโดบเรื่องของยาข้อเข่าไว้ด้วยสำหรับพี่ป๋อณัฐวุฒิ
อาจจะดีเลี้ยงลูกด้วยแล้วก็ขยันทำประตูด้วยของพี่ ต่อไปนะคะ
ต่อไปค่ะ
ครับผม
คุณเต้ยจับก่อนนะคะ คุณเต้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาคุณเต้ยได้ไง
คุณเต้ย
ชาย
ฮะ
ท่านชายดิเลก
ใครท่านชาย
ท่านชายดิเลก
ท่านชาย
มีแฟนมาด้วยขอเสียงต้อนรับท่านชายดิเลกแล้ว
ตามมาเชียร์
เชิญค่ะ ท่านหญิงดีหลกรออยู่ค่ะ จะได้คู่กับเขา
ครับผม
สีชมพู
ชมพู
นั่นเท่ากับว่า
โบ๊ทได้ใครไป
บอสพี่บอสจะได้เด่น
เด่นคุณ
โอ้ย
โอ้โหเด่นคุณ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยักษ์เลยโถ
ตัวแล้วหล่อด้วยหน้าตาดีด้วย
ครับผมมาถึงคู่นี้นะครับ อาร์ตประสุทธิ์นะครับ กับ
คู่กับคุณเฟิร์ส
เอกพงศ์
ครับผม
อยากพูดอะไรไหมคุณ
จะพูด
อาร์ตปีที่แล้วอาร์ต
อาร์ตอยากอยู่สีไหน
ชนะหรือแพ้ปีแล้ว
ปีที่แล้วยิงประตูแล้วนะ
ครับ
โอ้แล้วปีนี้จะปีนี้
ต้องชนะแล้วฮะ
เอาปีนี้ต้อง
ต้อง
ปีนี้ชนะอยู่ทีมเต๋าเต๋ามั่นใจมากถูกไหม
ครับ
แน่นอนฮะชนะแน่นอนครับ
ปีนี้ผมชนะแน่นอน มีปลาน้ำลึกฮะ เต่าเต้ย
เต๋า
โอ้ยน่ากินเหลือเกิน
อยากอยู่ทีมเต๋าเต้ยว่างั้น
เฮ้ย
คิดไปได้ยังไงเนี่ยคุณ
คิดดิคิดเนี่ยมุกดีๆอย่างเงี้ยจดสิ
ครับผม
เออ
ทีมเราเนี่ยทำโลโก้เป็นเต๋าเต้ยได้
ชมพูหรือเขียว
ครับผม
สี
อยากได้เต่าเต้ยต้องชมพู
สี
สีเขียว
เห็นไหมครับ ช่วยย้อนภาพกลับไปเมื่อกี้ที่น้องเขาบอกว่าปีนี้อยากชนะ
อยากชนะอ๋อ เขาก็จะสมใจกับสีเขียวของเรา
ไม่เป็นไร
มาน้องเอาเสื้อโอ้โหมาครับมาอยู่กับพี่
อาร์ตประสุทธิ์สีเขียวเฟิร์สเอกพงศ์สีชมพูนะครับ
อาร์ต
กดเต่าเต้ยกดเต่าเต้ย
ลองส่งอาร์ตไปเป็น spy ทีมนู้นอย่าบอกใครด้วยนะ
อาร์ตครับอยู่ทีมพี่อย่าไปอยู่ร้านข้าวต้มฝั่งนู้น
ค่ะโอเคปล่อยมาอีกสี่คู่เลยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยว ดิโอ้โหนางเอกขึ้นมาขนาดนี้
ครับผม
ถามนิดนึง
ค่ะ
แมทปีนี้เตรียมอะไรไว้ให้แฟนๆช่อง
กิจกรรม
ก็มีพิเศษพิเศษแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้แมทยังไม่รู้เลยว่าแมททำอะไร
คืออย่าว่าแต่คนดูจะเซอร์ไพรส์นักแสดงเองก็ยังเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เดี๋ยวไว้รอใกล้ๆค่อยว่ากัน
ทางช่องจะประกาศบอกให้รู้เช้าวันที่ 26 เลยว่าทำอะไร
เพื่อไม่ให้ข่าวหลุด
ครับ
เพื่อไม่ให้ข่าวหลุดให้เซอร์ไพรส์กันอย่างถึงที่สุดพรีมสนุกพรีมรู้เรื่องไหมเขาให้ทำอะไรบ้าง
ก็ไม่รู้
แต่ว่าที่รู้แน่ๆคือต้องเจอกันที่สนามราชมังคลา
ถูกต้อง
แน่นอนนะคะ
ฟิล์มที่จะรู้ก่อนแมทฟิล์มจะรู้ประมาณตี 4วันที่25
เดี๋ยวใครจะโทรไปหาแล้วตอนนั้นจะโกรธนิดนึงอ่ะเอาเป็นว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนักแสดงทุกคนรู้แล้วว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มามอบความสุขให้คนดูแน่
ครับผม
แต่จะเป็นอะไรเอาไว้เจอกัน
ถูกต้อง เดี๋ยวเราให้น้องแม็กกับน้องพรีมอยู่บนเวทีก่อนเดี๋ยวมีจับแทนอีกบางท่าน
ได้
อย่าเพิ่งลงเนาะ
นั่ง ไม่ลงจะได้ไม่
นั่งพัก stand พี่ก่อน stand ชัยชนะของพี่ก่อน
รีบไปนั่งทางฝั่งโน้นจนอ่ะแม็กจะชมพูหรืออะไรเธอเลือกข้าง
สักฝั่งสักฝั่ง
เชิญครับพิมพ์ครับ
เดี๋ยวให้จับแทนต่อนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราเชิญมาอีกสี่คู่เลยนะคะ คุณป๊อปค่ะคุณปะทะกับคุณบอมธนินค่ะหลุยส์สกอตพบเจมมาป๊อปธนวัฒน์พบเกรทวรินทร์และ
ครับผม
โกโกศินทร์พบกับวุฒิสุรินทร์
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับบอม
สวัสดีครับ
เลย
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้โป๊ปธนวัฒน์ไม่มานะครับ ส่งคู่แฝดนะครับ คิงแทน
เดี๋ยวคิง
คิง
ถ้าเงียบดูว่าจะปลอดภัยกว่า
โอเคครับผม
เงียบจะปลอดภัย อ่ะมาเรามาเริ่มกันจากคู่แรกก่อน
ครับ
บอม
บอมมีชั่วโมง
ปีที่แล้วบอมอยู่ทีมใครจำได้ไหม
อยู่กับพี่เต๋าครับ
อยู่พี่เต๋าอยู่กับทีมพี่ชนะปีที่แล้ว
ปีนี้เขาจะเป็นยังไงปีนี้อยากอยู่ทีมใคร
สีเขียวหรือสีชมพู
แล้วแต่ชะตาเลยครับ
อ่ะงั้นบอมเริ่มเลย
งั้นจับเลย
บอมนะคะคู่กับป๊อป
อย่ามองดิอย่ามอง
ห้ามมองห้ามมองฮะ
ชัดเจน
บอมบอมอยู่สีเขียว
ปีนี้พลัดพรากจากพี่เต๋า
เราขอเสื้อด้วยครับ ขอเสื้อให้กับทีมผู้ชนะด้วยนะครับ
เดี๋ยว
ทีมผู้ชนะเลย
โอ้
อ่ะและเราจะมาต่อกันที่นี่เจมาเจมปีที่แล้วอยู่ทีมใครคะ
ปีแล้วอยู่ชนะหรือแพ้เจมส์
ปีที่แล้วผมแพ้ครับ
ปีแล้วแพ้ ปีนี้อยากลองชนะบ้างไหม
ปีนี้อยากลองชนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องอยู่ทีมเดิมก็โอเคครับผม
เดี๋ยวบอกก่อนเจมส์ขอเสียงแฟนเจมส์หน่อยเด้อ
อ๋อเต็มที่
ไอทีมพี่เนี่ยนะ มันก็ไม่มีใครที่น้องก็สนิทหรอก ทีมพี่มีแบรี่ณเดชน์มาริโอเมาเลอร์ป๋อณัฐวุฒิเคนภูมิภูมิ สนิทเปล่าวะสี่คนเนี่ย
สนิททุกคนเลยครับ
สนิททุกคน
ปีนี้ลองดู
อยู่ทีมใคร
ได้ใครอ้าวมาลองดูค่ะเจมส์
ชมพู ครับผม
ได้ไปรอใส่ทีมก่อน ถือว่าเป็นเกียรติเป็น
เจมส์อยู่ชมพูนะครับหลุยส์สกอตอยู่สีเขียวนะ
ฝากเจมส์ไปบอกพี่เอสุภชัยมาช่วยเป็นมาสคอตทีมพี่ด้วย อยู่ด้านนี้
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าทีมผมเนี่ยทีมผมมีเจมส์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นปล่อยเจมส์ไปเข้าไปไม่ใช่
อย่าไหลเจมส์เวลาที่เราแบ่งหน้าที่มันจะพูด
ถูกต้อง เวลาสั่งให้ขึ้นบอลเนี่ยจะเรียกเจมส์ผิด
ไม่รู้จะเกมไหนถูก
เดี๋ยวเชิญฝั่งผมคุณเกตวลินโอ้ยไม่ใช่
น้องแมทจับแทนคุณเกรซนะคะคู่นี้เป็นคู่ของโป๊ป
คุณแมท จับแทนเกตวลินทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมก็จะไปจับแทนเกตนะครับ
ว่างค่ะว่าง
หรือว่า
เชียร์
เกตวลินทร์อยู่ทีมสีเขียว
โ
ป๊
มันดูเศร้าๆครับผม
แมทฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมอย่ารีบตัดสินใจจะมาทาตาชมพูเห็นไหมเกรซอยู่สีเขียวเธอเอาไงแมทจะโก
ไม่ต้องจับแล้ว สรุปเกรซอยู่
เกรซ
อยู่
สีเขียว
เกตอยู่ทีมนี้
ทางน้องป๊อป
ครับผม
ป๊อปนี่เธอเขาเป็น Man of the Match ใช่ไหมปีที่
ปีที่แล้วใช่ครับเป็น Man of the Match
ครับผมแต่ปีนี้เป็นมาริโอเมาเลอร์ครับผม
โอ๊ยเราสนุกกันตั้งแต่ตอนนี้เลยเราสนุกกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
ครับผมมาถึงคู่นี้นะครับโกโกศินกับวุฒินะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ไปด้วยกันทั้งคู่ จะจับพร้อมกันเลยเหรอเดี๋ยวเพิ่งเปิดนะ
อ่า
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
จับ
ย้ายโลกเห็น
เอาออกมาครับ
เออ
แล้วคุณเอากลับบ้านไปเลยไปลุ้นที่บ้านค่ะ
โอ้ยรู้ที่นี่นะครับ
นานไปนานไปเฉลย
พร้อมแล้ว1 2 3
เรียบร้อย
ครับผม
โกสีเขียว
เชิญครับเชิญครับ
วุฒิอยู่สีชมพู
วุฒิสีชมพูครับ เริ่มมีการปรึกษาหารือกันนะคะอุ้ยอุ้ยแปะไม้แปะมือกันไม่รู้จะแพ้หรือชนะนั่นน่ะ
ทีมเราเนี่ยนะมองจากหน้าตาบนสแตนเนี่ยมันภัตตาคารชัดๆไม่ใช่ร้านข้าวต้มเหมือนสิงคโปร์เขา ไอ้พวกนี้มันพวกร้านข้าวต้มใช้ไม่ได้
โอ้โห
เตาเต้
พี่เต๋า
เต๋าเต้ย หัวเราะเฮี้ยบเฮี้ยบหัวเราะเฮี้ยบเฮี้ยบ
หัวเราะแบบผิดหวังอ่ะ
เราฟังเรื่องของอาหารการกินแล้วเนี่ยไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นหรอกครับคุณโบ๊ทครับผม
เอาก็โถดู
คุณต้องดูอยู่ในสนาม
อ๋อมันเป็นการแข่งขันฟุตบอลอย่าฟังจากว่าเต่าเต้ยเนี่ยมันจะดูไม่ดีหรืออย่าดูแค่จากสีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่แน่นอนเรื่องนี้มันต้องดู
โบ๊ทต้องจำประสบการณ์ที่โบ๊ทเคยกินเต่าเต้ยแล้วก็ก้างมาติดคอ
ไม่ใช่แล้ว
ฝังใจฝังใจอ่ะ
จับต่อดีกว่า
จับต่อเซตต่อมา
ค่ะ เซตต่อมาค่ะ คุณก๊อฟพิชยะปะทะกับคุณป้องนวัดค่ะ คุณตุ้ยเกียรติกมลกับบอยพิษณุอเล็กเลนเดลกับเป๊กเปรมนัสและอเล็กจุลเดชกับท็อปจรนค่ะ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป๊กมาด้านนี้เลยเป๊กมาด้านนี้เลย
เป็นฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวให้น้องพรีมนะคะจับแทนอเล็ก
น้องพิมจับแบบนี้ครับ
ตรงนี้อ้าว
อเล็ก
น้องพรีมมาแทนอเล็กหน่อย
ถ้างั้นแมทค่ะแมทจับ
นี้
แมทตู้นี้ครับผม
แมทจับ
อเล็กธีรเดชโอเค แมททางโน้นค่ะแมทแทนใคร
แม็ก
ยังครับคุณเป๊กยังครับครับผม
ตุ้ยแมทแทนคุณตุ้ยค่ะ
แมทแทนพี่ตุ้ยโอเค
ครับผมเห็นชอบล้วง
ค่ะ
อ่ะพร้อมนะคะ
เริ่มจากไหน
เราจะเริ่มจากก๊อฟปี
ก๊อฟเลยครับ
ไทย
ปีที่แล้วไม่ได้เล่นครับ
แล้วปีนี้ล่ะคะปีนี้นี่มีความฟิตมามากแค่ไหน
ก็ปีนี้ครับก็เดี๋ยวกะว่าจะไปซ้อมดูครับซ้อมดู
เดี๋ยววันที่ 26 นี้แล้วนะเพิ่งจะไปเอาก็
ทันอีกตั้ง
ได้ผมตัววิ่งเลยครับ
ปีแล้วเขาส่งน้องเข้ามาเล่นแป๊บเดียวเป็นหอบเห็นไหม
ปีนี้ก็เลยมากู้ศักดิ์ศรีเหรอ
ถามพี่เนี่ยพี่เป็นคนพาไปส่งโรงพยาบาลถามพี่เนี่ย
ปีที่แล้วเห็นน้องหอบก็เลยปีนี้เดี๋ยวต้องมาแบบ
มาแก้ตัวแทนน้อง
ก๊อฟครับ
ไม่ใช่ครับ
ก๊อฟก็ฟังดูตัวแทนผู้จัดการทีมพูดไม่เข้าหูไปอยู่ทีมโน้นเลยก็ได้นะครับผม
เฮ้ยผัดกันบ้างปีนี้ไปอยู่ทีมพี่เขาพี่เขาไปส่งโรงพยาบาลบ้าง
เดี๋ยวปีนี้ไม่มีเข้าโรงพยาบาลปีนี้พักกันทุกคนอ่ะก๊อฟเอาเลยครับแต่อย่างนั้นจะได้อยู่สีอะไร มันเป็นลูกกลมๆ
เป็นลูกกลมๆ
มีลูกกลมๆสองลูกด้านใน
ก็จีบผู้ชายชมพู
โอ้โห
โอ้ก๊อฟทางโน้นเลยครับ
มาด้านนี้เลยครับ
ครับเชิญครับ
ยินดีต้อนรับครับ
นั่นก็เท่ากับว่าป้องนวัดจะอยู่ทีมเรานะ
ป้องเนี่ยดูหน้าตา
โอเคนะ
โอ้โห
ป้องโอเคขอบคุณค่ะป้องโอเคนะป้องโอเคนะนี่ฉันเลือกทีมไม่ถูกเลยฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยถ้าจะหน้าตาดีสลับกันฉันงงไปหมดแล้วนะเนี่ยลำพานะ
ใช่ไหม
อ๋ออ่ะต่อไปนี่คือใครนะอาเล็กธีรเดช
อาเล็กธีรเดช
อาเล็กธีรเดช
คู่กับใครนะ
อเล็กคู่กับท็อปจรนค่ะ
คู่ อ๋อไม่ใช่
ท็อปจรน
อ๋อโทษ
ท็อปจรน
ท็อปจรนค่ะเอามา
อันนี้จับแทนอเล็ก
ค่ะ
ถ้าอเล็กได้สีเขียวอเล็กก็อยู่ทีมสีเขียว
ถูก
ถูกต้อง
จับแทนอาเล็กธีรเดช
ค่ะ
มาซึ่งก็คือสีชมพู
อเล็กธีรเดชอยู่ชมพูท็อปจรนอยู่สีเขียว
ท็อปจรนอยู่สีเขียว
รู้เรื่องจดจำไว้
มาครับ
มาถึงคู่ของเป๊กเปรมนัทกับอเล็กเลนเดล
อเล็กเลนเดล
เป็นนักแสดงที่ขับรถไม่เปลี่ยนเลนอเล็กเลนเดล
ไม่ใช่
เลนเดียวเลนเดียว
ไม่ใช่เลนเดียว
มุกนี้อย่าจดนะพี่
ไม่จอดไม่จอดรถไฟฟ้ายังไม่มีจอดสักคันเลยครับ
มุกนี้เงียบมากไม่เอา
นี่ไงพอไม่ได้มันก็ไม่เข้าข้าง
ไม่น่าเชื่อเล่นมุกสพลากอนเหงาเลย
ไปเล่นกันอย่างนี้ผมไม่อยู่สักทีมได้ไหมฮะ
เอาใจเย็น
จับได้ค่ะ
ต้องเลือกค่ะ
ไม่หาก็ฆ่าเวลาได้
เชิญเลยครับผม
โอ้โหยังไม่จับเลยยังไม่จับเลยถามอะไร
ถ้าอยากอยู่สีอะไรเป็นจับเลย
บอกตรงๆนะจะเป็นภาระกับทีมมากนะคนที่มาได้เนี่ยฉันค่อนข้างกังวลนะ
ทีมไหนก็หน้าตาดีหมดครับผม
อะไรก็ได้ ถ้าเกิดจับได้ที่ไหนก็จะมีคนไปร้องไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมา
เกลียดหน้าตาเกลียดหน้าตา
นี่เล็กของสูงนะเนี่ย
ดูสิเธอได้สีอะไร
แป๊กทีมอะไร
สี
สี เนี่ย
เขียว
ด้านโน้นเลยด้าน
ทางนี้ครับทางนี้
นั่นก็เท่ากับว่าอเล็กซ์เรนเดลจะอยู่
ไปเถอะบางที คือบางทีเป๊กก็ต้องเจอความพ่ายแพ้บ้างครับผมไปอยู่ทีมโน้น
คุณรู้จักร้องไปฉายาเขาคุณรู้เปล่า
ฉายา
เขาเรียกเป๊กไฮเปอร์เป๊กไฮเปอร์
แล้วได้ลูกบ้างไหมดีกว่า
คือทีมผมก็เป็นอเล็กเรนเดลไม่พูดถึงอเล็กเรนเดลเขาเล่นบอลดีป่ะเถา
ดีมากครับ
เรากลับไปนอนกัน ดูง่วงๆผมจะเลี้ยงลูกดึกนะ
ครับผมมาถึงคู่นี้นะครับตุ้ยเกียรติกมลนะครับ
กับคุณ
บอยพิษณุแม้จะจับแทนตุ้ยเกียรติกมล
จับแทนคุณตุ้ย แม็กม่วงปะลูก
แม่ไม่โกรธแม่
ตุ้ยสีชมพู
ตุ้ยเกียรติบอลสีชมพู บอยพิษณุสีเขียว
ครับผม
โอเคค่ะ
เรียบร้อยสวยงาม
เรียบร้อย
จบเรียบร้อยอ่ะ
บางคนอาจจะงงนะเอ๊ะเมื่อสักครู่บอกมีป้องนวัดนะฮะป้องนวัดเล่นละครอยู่ช่อง 3ตะกี้สอบถามแล้วกำลังถ่ายทำอยู่
ถูกต้อง ในตอนนี้นะคะ
ครับผม
ทรายสีเพลิงกำลังถ่ายทำ
นะคะเดี๋ยวไม่ใช่สายสีเพลิง
ฮะ นี่ไงอาร์ต
เพิงมูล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 
ตกลงอาร์ตวางยาใช่ไหมเนี่ยยังไงเนี่ย
เพลิงมูลคือเราก็มีเพลิงเยอะมีนารีเยอะมีอะไรมัน
ครับ
แบบ
เป็นการให้ข้อมูลที่งงกันทั้งเวที
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
สนุกพี่สมรัก
ไอ้น้องพิมพ์ยืนยันนิดนึงยืนยันนิดนึง
คุณสงสัยเรื่องอะไรเรื่องเราคุณขาพี่สมรักเนี่ยพี่สมรัก
ใช่
เพลิงบุญค่ะ
ตกลงป้องเล่นเรื่องอะไรครับพี่
สายสีเพลิงเพิ่งจบไปเมื่อไม่นานนี่เอง
เพลิงบุญ
พี่สมรักงงเลย
ต้องขออภัยเพราะละครช่องสามเยอะจริงๆนะคะ
นะคะ
ต่อมา
ต่อมาอีกสี่คู่นะคะ คุณกิกนายกับคุณเก่งชัชวาลค่ะ คุณปั้นจันประมะกับคุณเพชรคำติดนะคะ
ครับผม
คุณต้าวริศกับคุณเดี่ยวสุริยนต์และคุณตีวิวิ
นี่ครับ
AF นะคะกับคุณเต๋าค่ะเต๋า AF
ประจำเลยลูก
เก่งจะนายกับเก่งชัชวาลด้านนี้เลยครับ
ประจำแท่นนะประจำแท่น
ชุดเนี่ยอยากได้ทุกคนเลย
กิกนะกิกกับเก่งมาเน่
กิกกับเก่ง
กิกเดนายนี่มีฉายาด้วยนะครับพี่บิ๊กจ๊ะ
ครับ
ไลอันกิ๊กเมืองไทย ขวาตาย ซ้ายพิการครับ
เนี่ย
จะดี
คือ
จะดีไหม
คือสองคนนี้มายืนผมนึกว่านักบอลแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ย
ไม่
ทำไมขนาดนั้นเลย
ก็เขาเชียร์อยู่สองคนนี้
อยากอยู่สีอะไรครับ
สีชนะสีที่ชนะ
ถ้างั้นพี่ภาวนาให้กิกจับได้สีเขียวนะครับผม
เอามาทั้งคู่เชิญ
อ่ะลุกไปพร้อมกันเลยไหม
พร้อมกันเลย
ครับ
เดี๋ยวคุณไม่เกี่ยวกับเขาเขาไปเขาอันแรก
ทีละอันทีละอัน
เอาอย่าแย่งกันดิครับโอ้โหมีสองลูกแย่งกันดิ เก่งสีเขียวเก่งสีชมพู
เมื่อสักครู่คุณเก่งก็บอกว่าอยากจะอยู่ทีมที่อะไรนะครับผม
ที่ชนะ
อ๋อด้านนี้เลยครับผมเชิญเลยครับผม
เขาโดดได้ถูกต้องเชิญค่ะ
กิ๊กยังไงไลอันกิ๊กเมืองไทย
เพื่อนๆสีชมพูปรบมือให้กินได้ด้วยโอ้โห
ต่อไปค่ะ
ปีที่แล้วรู้สึกจะยิงมา2ลูกอย่างต่ำ
สองลูก
ใช่อีกเป็นอีกคนที่แบบสุดยอด
ยิงไกลสวยมาก
นั่นคือแบบเอาออกก่อนนะไม่งั้นก็โดนไป5-6ลูกอะทีม
โอ้โห
ได้ข่าวว่าทีมตัวเองไม่เหรอที่โดน
อ๋อครับ
ลืมแล้วลืม
ครับผมลืมไปครับ
ต่อไปเชิญครับนะคะ
ไม่มาครับ
ไม่เป็นไรเพชรได้
ถ้าเพชรจับสีไหนเพชรจะอยู่สีนั้นเลย
แล้วอีกข้างหนึ่งของเพชรคือ
ปั้นจันค่ะ
ปั้นจันครับผม
ออกมาเป็นสี
เดี๋ยวเพชรก็ไม่น่าจะต้องเครียดขนาดนั้นโอ้ยพอ
เพชรมันจับทีมฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีผลกับหน้าที่การงาน
บอกน้อง
คือเพชรเนี่ยเขาติดมาตั้งแต่บางระจันแล้วจะทำอะไรก็ต้องแบบมีแบบ
อยู่ทีมไหนก็ถ่ายละครเท่าเดิมไม่มีปัญหา
เป็นแต่ภาระของบ้านเมืองเอาไว้ รีแลกซ์ถูกเพชร
ยังไงก็เล่นละครเท่าเดิมไม่มีปัญหา
ค่อยสบายใจเพชรบอกถ้างั้นก็เพชรเชิญทางโน้นครับถ้างั้นทางฝั่งเราก็เป็นปั้นจัน
ด้วย
ปั้นจันอยู่สีเขียว
ปั้นจันสีเขียว
นะครับ
บางระจันเชื่อว่าจะมีความฟิตนะ
ถ้าลงทีมผมมีกิจนัยอเล็กเลนเดลเพชรกิจอย่างเงี้ยเต๋าสมชายอย่างเงี้ยนี่คือตัวเล่นนะไม่นับตัวหล่อนะ
นี่ไม่แน่นะเขาบอกว่าปีนี้ช่องสามมีเซอร์ไพรส์เยอะวันงานอาจจะไม่ได้แข่งฟุตบอลอาจจะเตะตะกร้อแข่งกันก็ได้พี่
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไพรส์ไปเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลต่อ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณชมพู่ก็จะไปเปลี่ยนชื่อเป็นคุณชมพูแล้วเนี่ย
อ๋อจะให้มันกินกับทีมนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ทีมนั้นก็หล่อเยอะจริงอ้าวต่อไป
เดียว
คุณเดี่ยวสุริยนต์กับ
เดี่ยวครับ
ตะ
สุริยนต์กับคุณ
ตาวริศ
ตาวริศเชิญเลยครับ
เดี่ยวเนี่ยอะไรฉันไม่ว่านะแต่ตอนเปลี่ยนเสื้อขอตรงกลางเวทีชัดๆนะ
ขอเป็นพิเศษ
คุณอยากดูคุณอยากดู
เท่านั้นอ่ะ
เอาเสื้อสีเขียวมารอเดี่ยวไว้ก่อนนะ
เอาเสื้อรอเดี่ยวเลยเสื้อรอเดี่ยวเลยอ่ะเดี่ยวค่ะเชิญเดี่ยวค่ะ
เป็นสีชมพู
เอามาเดี่ยวมาเปลี่ยน
มา เดี๋ยวมาเปลี่ยนเสื้อตรงกลาง
เดี่ยวมาเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวมาแล้วที่อ๋อเดี่ยวบอกว่าขอเก็บไว้เซอร์ไพรส์ในงานได้ป่ะอ่ะก็ได้พี่รอดู
จะเปลี่ยนพร้อมพิธีกรหญิงที่ผมโอเคนะ
เดี๋ยวบอกว่าไม่สามารถถอดเสื้อบนเวทีได้
ยังไง
เพราะไม่ได้ทาน้ำมันมวยมา
อ๋อเดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดเห็นรอยหน้าไม่ชัดขอให้ได้เจอกันในวันงานอย่างจริงจัง
ครับ
และแน่นอนว่านอกจากเดี่ยวแล้วแสดงว่าสีเขียวของเราคือ
คุณตาวริศค่ะ
ตาวริศ
ก็ไม่เบา
มาถึงคู่นี้นะครับตีวิวิทย์ AF นะครับกับเต๋าเศรษฐพงศ์ AF ครับผม
AF
พร้อม ล้วล้วงได้เลยครับ ล้วงในกล่องเนี่ยครับ
เดี๋ยว
ถ้าล้วงอย่างอื่นฉันจะได้ไปยืนข้าง
ชมพู่ใจเย็นลูก
ล้วงแล้วกำไว้ก่อนนะครับ
เอาครับเอาเต๋าได้
เอามือออกเลยครับให้เพื่อนล้วงมั่งครับ
ๆนี่
บริสุทธิ์ยุติธรรมกันจริงๆ
พร้อมแล้ว
ถ้าเต๋าอยู่ตรงนี้จะเป็นเต๋าเต๋าเต้ยเลยนะ
นี่มันรู้ที่ว่าจับฉลากกินแบ่ง
หนึ่งสองสามชู
เย้ สามเต๋าเลย
สีเขียวเชิญสีครับ
เฮ้ย
เสื้อเลยฮะ
คุณบอสทีมผมพัฒนาแล้วนะกลายเป็นเต๋าเต๋าเต้ยคิดดูเลยเต๋าเต๋าเต้ยไม่ใช่เต๋าเต้ยธรรมดา
ลำบาก
จะเต๋าไปไหน
เต๋าเศรษฐพงศ์อยู่สีชมพู
เชิญสีครับผม
สี AF อยู่สีเขียวนะครับ
นี่ผมจะบอกว่าเมื่อสักครู่เห็นคุณเต๋าเนี่ย เปลี่ยนเสื้อในห้องน้ำขาวมาก ขาวมาก
พูดตรงๆว่าอยากจะย้ายทีมอยู่เหมือนกันในตอนนี้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ขอโทษที
แหมทีมเราก็โอเค
แหมพอเห็นความขาวทางนั้นมันก็มีหวั่นไหวกันไปบ้างอ่ะเซตต่อมาค่ะชมพู่ค่ะ
ต่อมาค่ะคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์ปะทะคุณมอสปฏิภาณค่ะคุณหน่องธนากับคุณบอยภาสกรคุณแชมป์วรากรกับคุณแชมป์ชนาทิพย์และคุณแจ็คเมทัศน์คุณบอลจิตพาโน
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้อง
โอ้ ยรับขาวกำยำรับ
ทางนี้นะทางนี้
สวัสดีน้องสวัสดีครับ
พี่แท่งไม่มาวันนี้ให้น้องพีม
ค่ะน้องพรีมน้องพรีม
น้องพีมน้องพีมจับแทนพี่แท่งลูก
แทนพี่แท่งลงมาลงมา สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันใหม่ลูกโอ้ยนี่ก็คือเรียกได้ว่าเชียร์ลีดเดอร์ประจำบ้านอ่ะลองดูสิว่าวันนี้พี่น้องได้อยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่าเรามาเริ่มกันจากน้องพรีมก่อนแทนพี่แท่ง
จับแทนพี่แท่งนะ
แทนพี่แท่งนะคะ มีสองลูกพรีมเราจับมาจนหมดงานแล้ว
เลือกเอาลูกหนึ่งครับ
สีเขียว
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอ
โอ้ยสีเขียว
ชมพูเป็น
ชมพูนั้นก็คือมอส
มอสปฏิภาณ
อ้าวเพื่อนรักกันเลย
มอสเต๋า
มอสเต๋ามอสเต๋าเต๋าเต้ย ดิฉันเหนื่อยกับทีมคุณมากจริงๆต่อไปขอเชิญทางคุณนะคะว่าของกลุ่มนี้จับพร้อมกันเลยค่ะว่าใครได้สีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันใหม่วันใหม่เลือกอีก
วันใหม่ครับ
เอาที่วันใหม่
วันใหม่ดูสีอีกแล้วนะครับ
จบแล้ว
วันใหม่
เราต้องไปพี่น้องอยู่ด้วยกัน
วันใหม่ครับ พี่อยากขอบคุณวันใหม่มากๆเลยเพราะพี่อยากได้บอยโชคชัย เพื่อให้ครอบครัวอยู่ทีมเดียวกันบอยครับบอยบอยมาอยู่กับทีมนี้มาถูกทางแล้วไป ดีมาก
ทีมผมมันเป็นเรื่องของ family
เอา family
รักกันครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน
ดีมากดีมาก
เลยเชียร์ง่ายเลย
วันใหม่เก่งมาก
ค่ะขอบคุณวันใหม่ได้เลยด้วย
ดีมาก
คู่นี้มาคุณแชมป์และคุณแชมป์
ต่อไปค่ะ
จับด้วยเลยสองคนแล้วก็เก็บไว้ก่อนลูก
กันผม
กำไว้ก่อนนะกำไว้ก่อน กำบอลไว้ก่อน
กลับไว้กลับไว้
จับมือกันเอง
เดี๋ยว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 อย่าฉวยโอกาสลูกไม่เอาลูกในกล่องมันรับตา
คู่นี้มันทะเลาะกันอยู่ในกล่อง